ครับ ครับพร้อมครับผม
โอเคนะอ่ะ
โอเค
พี่น้ำฟังเขาเมื่อวานที่เราไปนั่งจับมือคุณป้าเปาเนี่ย
ค่ะ
เราพูดอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็ ก็คือ ก็เลยถามเขาว่า เอ่อ ป้าเปาพร้อมแล้วนะเตรียม
พร้อมในที่นี้หมายถึง
เอ่อ พร้อมที่จะไปหรือยังเนี่ย เพราะลูกเขาอะบอกว่า เขาเหมือนกับมันไม่ใช่เขาแล้วอะ เหมือนเขาอยากจะไปแล้ว เขาให้พามาหาหมอปลาแล้วว่า ลูกเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก่อนที่มา คือก่อนหน้านี้มาหาเราหนึ่งวันแล้ว จะไปอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่า เอ่อ พาไปหาหมอปลาหน่อย อยากไปทรมานเหลือเกิน แล้วบอกว่าให้หมอปลามาช่วยปลดปล่อยให้หน่อย แล้วก็บอกว่า ก็เลยมาถามเขาว่าป้าเปาพร้อมหรือยัง หมอปลามาแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาตอบสนองเรายังไงบ้างคะ
เขา เขาเหมือนเขาจิกมือ อย่างเมื่อวานก็ยังบอกนักข่าวไปหลายท่านว่าเขาจิกมือ พอจิกเป็นรอยเลยเสร็จบอกป้าเปาพร้อมแล้วทีนี้น้ำตาเขาไหลอะค่ะ ก็เลยถามลูกสาวเขาว่าปกติอะน้ำตาไหลไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ไหลเพิ่งไหลเนี่ยวันเนี้ยเพิ่งไหลวันเนี้ยกับเมื่อกี้ก่อนที่ที่ตัวดิฉันลงมากับที่หมอปลามาเขาเรียกพ่อเรียกแม่เขาอะเขาบอกบอกตากับยายของน้องว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอหมอปลามาปล่อยก่อนแค่เนี้ยที่พูดขนาดที่พูดยังขนลุกเลยเราก็เลยว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ก็พร้อมแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จิกจิกจะเป็นรอยยังอวดรอยอยู่หรือว่าเป็นรอยเล็บที่เขาจิกมาอย่างเงี้ยค่ะ
แรงไหมคะ
ก็เหมือนกับคนเขาไม่ค่อยมีแรงเยอะก็คือเป็นรอยจิกเราไว้แค่นั้นเองค่ะพอสักพักนึงน้ำตาเขาไหลก็เลยลูกเขาก็เลยเล่าแล้วนักข่าวก็เลยถามก็ไม่กี่ประโยคหมอปลาก็เดินลงมาแค่นั้นค่ะ
อืมแล้วก็ไปเลย
แล้วเสร็จหมอปลามาปุ๊บหมอปลามาแตะหน้าผากแล้วก็ท่องอะไรไม่กี่คำแล้วหมอปลาก็ถามว่าทำใจกันแล้วเนาะอะไรเงี้ยเขาบอกทำใจปุ๊บพอหมอปลามือออกจากหน้าผากอะไปเลยพอไปเลยไม่เท่าไหร่เราก็เลยช็อกบอกหืมแป๊บเดียวเนี่ยเลยเหรอช่วงไม่ถึงยี่สิบวิเนี่ยนะไปแล้วเหรอเพราะเมื่อกี้ยังหายใจแบบปึ๊บนักข่าวหลายท่านก็เห็นว่ายังหายใจอยู่บอกเขาหายใจทรมานแล้วน้ำตาเขาไหลเงี้ยบอกเพิ่งมาไหลวันเนี้ยพอหมอปลาบอกว่าทำใจกันได้แล้วเนาะเขาก็เลยทำใจได้หมอปลาแตะหน้าผากแป๊บเดียวเอามือขึ้นจากหน้าผากไปเลยพอไปเลยไม่เท่าไหร่ดิฉันก็เลยยังยังช็อกอยู่ว่าเฮ้ยแค่แตะหน้าผากแล้วก็พูดไม่กี่คำในในบริบทของหมอปลาอย่างเงี้ยแล้วเสร็จสักพักเดียวค่ะมีกลิ่น
กลิ่น
มีกลิ่น
กลิ่นยังไงคะกลิ่น
มันคือตอนที่เราถามเขาก่อนหน้านี้มันไม่มีกลิ่นอะไรก็เหมือนธรรมดาแล้วก็เห็นน้ำตาไหลใช่ใช่ใช่แต่พอสักพักหนึ่งหลังจากที่หมอปลาแตะหน้าผากแล้วก็เตรียมที่จะลุกมาแล้วกลับไปเราไปบอกเขาว่าเออเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาใส่โลงหรือว่ารดน้ำที่มือกันอย่างเงี้ยตามประเพณีเสร็จพอกลับไปตอนนั้นกลิ่นออกแล้วค่ะน้องตากล้องแล้วก็ตัวดิฉันแล้วก็น้องที่ถ่ายคนเนี่ยคือได้กลิ่นกันหมดเลยต้องแบบไปขอจุดธูปอโหสิเขาไหมอะไรเงี้ยก็ไปอโหสิทีเนี้ยน้องตากล้องที่ไปด้วยไม่สบายไข้ขึ้นเลยวันนี้ไม่ได้มาเลยค่ะ
อ๋อตอนที่ที่ไปนั่งคุย อืมกลิ่นที่ได้กลิ่นนี่กลิ่นยังไงเหม็นเน่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันขออนุญาตนะกลิ่นแบบเออ เหมือนขอโทษนะคะกลิ่นเหมือนสุนัขตายหลายวันมากอะซึ่งเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วจับมือเขาเนี่ยบอกว่าพร้อมไหมพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยไม่มีกลิ่นเลยเลยนะคะเห็นแต่แค่น้ำตาเขาไหลแต่หลังจากนั้นนะที่หมอปลาไปแตะเขาแล้วปล่อยออกมาชั่วแป๊บเดียวเนี่ยค่ะกลิ่นแบบติดแล้วขนาดขับรถกลับมาเมื่อคืนก็ยังยังเป็นถึงตอนเนี้ยจนน้องทีมงานไม่สบายเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังได้กลิ่นอยู่
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ค่ะเพราะหมอปลาถึงให้กรวดน้ำแล้วตัวหมอปลาเมื่อคืนแกนอนไม่ได้เลยค่ะแล้วแกบอกพอแกลุกมาประมาณเกือบตีสามฟ้าพี่ฝันพี่ฝันว่าหนูอะไรก็ไม่รู้หนูบอกพี่มาพูดเลยตอนนี้ตั้งแต่ตีสามกว่าเกือบจนถึงเกือบหกโมงเช้าไม่ได้นอนเลยมาหลับแต่เช้าแล้ว
อืม
มันบอกไม่ถูกแล้วไม่เคยเจอแบบว่าแบบกระชั้นชิดขนาดนี้มันก็เจอมาหลายเคสแต่ไม่เจอที่แบบว่าเมื่อกี้ยังไม่มีกลิ่นแต่กลับไปอีกทีเลยทุกคนบอกว่างั้นมาโหสิกรรมเขาไหมพี่ชายบอกว่าเอาโหสิกรรมเขาก่อนขอโหสิกรรมเงี้ยกลิ่นเหมือนกับเหมือนเราเลยถามว่าหมาเน่าที่ไหนตายแถวนี้อะไรเงี้ยหมอปลาบอกไม่ทักสุดท้ายมานั่งมาในรถกลิ่นทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อืม
กลิ่นแบบ
แล้วเมื่อคืนตีสามหมอปลาฝันว่าอะไรคะเขาได้บอก
ประมาณประมาณว่าฟ้าหนูไปหยิบซากงูบอกพี่หนูไม่ได้หยิบคือบอกอ๋องั้นแสดงว่าพี่ฝันต้องถามแกคือเราไม่ตั้งใจฟังแล้วนอนไม่หลับเนี่ยเพราะว่าด้วยกังวลที่ว่ามาถึงน้องตากล้องบอกว่าพี่ผมไม่ไหวกลิ่นมันติดตัวมาตลอดเลยบอกเฮ้ยมึงคิดมากนะแต่เราพยายามไม่คิดแล้วเพราะฉีดน้ำหอมเต็มรถเลยอย่างเงี้ยแต่วันนี้น้องมาทำงานไม่ไหวน้องอาเจียนแล้วน้องไข้ขึ้น
อืม อืมแล้วแล้วพี่น้ำฟ้าได้ไปจับต้นโพหรือว่าไปจับอย่างอื่นอีกไหมนอกจากมือของป้าเปา
<chuckles> คือจับมือเขาแต่ต้นโพไม่ได้จับแต่มีทางหมอปลากับน้องทีมงานเงี้ยค่ะแต่แต่ตัวพี่ไม่ได้ไปแค่อยู่กับกับตัวป้าเปาเนี่ยค่ะ
อ๋อก็จับแค่จับมือกันอย่างนี้
แค่จับมือกับที่เขาจิกใช้เล็บจิกก่อนที่ว่าพร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จบอกว่าเดี๋ยวรอหมอปลาแป๊บนึงพอพูดเสร็จแล้วหมอปลามาปุ๊บก็จิกเราอะแล้วก็ปล่อยมือแล้วเสร็จแบบช่วงไม่นับหนึ่งถึงยี่สิบยังไม่ครบเลยค่ะ
อืม
หมอปลาว่าเขาไปแล้วนะแบบคือยังยืนเอ๋ออยู่เลยแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเงี้ยตรงนั้นนะคะ
อืม
แล้วอะไรไม่ช็อกเท่ากับว่ากลิ่นที่ได้กับทีมงานไข้ขึ้นกันหมดเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ธรรมดา
ขนลุกไหมตอนเนี้ย
ขนลุกมากดูขนที่แก้มขนลุกมาก
อ๋อค่ะ
มัน <chuckles> บอกไม่ถูก
อืมแล้วแล้วอย่างนี้เราจะต้องมีงานไปงานต่อเขาไหมคะงานเผางานอะไร
อืมก็ได้ช่วยช่วยค่าทำศพไปบ้างแล้วในในระดับหนึ่งค่ะต้องถามหมอปลาว่าจะยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหมอปลามาเล่นหลอนที่บ้านอีกว่าหนูหนูไปเอาซากงูอะไรมาบอกเปล่าพี่หนูยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยต้องต้องถามหมอปลาอีกทีนึงนะคะ
โอเคค่ะ
พี่ครับเดี๋ยวนั่งกันนะครับ
จ๋าไปไปไปจับ